لا حول ولا لا إله إلا الله. الحمد لله الحمد لله الذي عافانا من كل بلاء ووباء ووقانا من كل سقم ومرض. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. حاضرين พี่น้องผู้ร่วมละหมาดจุมอะห์ที่อัลเลาะห์ตะอาลา เมตตา และประทานสุขภาพที่ดี ปกป้องรักษาพวกเราทุกคนอัลฮัมดุลิลลาห์ เรายังอยู่ในช่วงสถานการณ์ การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับแม้ว่าเราจะผ่าน มาหลายเดือน เราได้เรียนรู้หลายๆอย่าง แต่กระนั้นเราก็ยังคงต้องอยู่กับมันอีกต่อไป ยังไม่มีทีท่านะครับว่า จะจบลงเมื่อไหร่ดังนั้น นอกจาก จะต้องช่วยกันดูแลรักษา ร่างกายและสุขภาพของเราตามมาตรการการป้องกันโรคแล้ว อย่างเคร่งครัดนะครับ คำแนะนำต่างๆจากฝ่ายสาธารณสุขจากคุณหมอ เป็นสิ่งที่เราจะต้องช่วยกันตระหนักให้มากนะครับ นอกจากนี้สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันในเวลานี้ก็คือ การที่เราจะต้องรักษากำลังใจให้เข้มแข็ง เพื่อที่จะได้ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน อินชาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ กำลังใจในวันนี้อยากจะนำเสนอบทเรียนบางประการ จากอัลกุรอานุลกะรีม จากเรื่องราวของท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลาม เป็นการจุดประกายนะครับเพื่อว่า มีพี่น้องท่านใดสนใจจะนำไป ตะดับบุร ศึกษาเพิ่มเติมในรายละเอียดด้วยตัวเอง ต่อไป สูเราะฮ์ยูซุฟมีความพิเศษอย่างไรทำไมถึง เอ่อ ทำไมถึง มีความสำคัญในช่วงสถานการณ์แบบนี้ อุลามะบางท่าน สูเราะฮ์ยูซุฟเนี่ยเป็นสูเราะห์ที่เรียกว่าเล่าเรื่องหรือกอซัส เป็นการเล่าเรื่องจริงในประวัติศาสตร์ที่มีความสวยงามยิ่ง จริงๆแล้วทุกเรื่องที่อัลกุรอานเอามาเล่าให้เราฟังเป็นเรื่องที่มีความงดงามและมีบทเรียน มากมายแต่เรื่องราวของสูเราะฮ์ยูซุฟ เป็นอะไรที่พิเศษมากกว่าเรื่องราวอื่นๆอัลเลาะห์ตะอาลาตรัสว่า นะฮนุนะกุศสุอะลัยกะอะห์ซะนัลกอซัส บิมาเอาฮัยนาอิลัยกะฮาซัลกุรอาน วะอินกุนตะมินกับลิฮิละมินัลฆาฟิลีน เราได้เล่าเรื่องราวแก่เจ้าโอมุฮัมมัดอะห์ซะนัลกอซัส เรื่องราวที่สวยงามที่สุดเรื่องหนึ่งด้วยวะฮยูจากเรา ที่ปรากฏในอัลกุรอานนี้ แน่นอนว่าถ้าเจ้าก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่จะได้เป็นนบีก่อนหน้าที่จะได้ได้รับการแต่งตั้งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เป็นศาสนทูตให้เป็นรอซูลเนี่ยท่านนบีก็ไม่อาจที่จะทราบเรื่องราวเหล่านี้ได้เรื่องราวเหล่านี้ผ่านวะฮยูจากอัลลอฮ์ไม่ใช่เรื่องปรัมปราไม่ใช่เรื่องที่เล่าขานโดยไม่มีที่มาที่ไปแต่เป็นเรื่องจริงจากวะฮยูแห่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอุลามะบางท่านบอกว่าซูเราะห์นี้ประทานลงมา หลังจากที่ท่านนบีต้องผ่านช่วงเวลาแห่งความโศกเศร้า เป็นวิกฤตในชีวิตของท่านนบีนั่นก็คือปีแห่งการเสียชีวิต ของท่านอบูตอลิบ และภรรยาสุดที่รักของท่านนบีท่านหญิงคอดีญะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาที่เราเรียกมันว่าปีแห่งความโศกเศร้า หรืออามุลฮุซนี ก่อนที่จะถึงปีแห่งความโศกเศร้าเนี่ยก่อนหน้านี้ บันิฮาชิม บันิฮาชิมก็คือตระกูลของท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ย ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถูกบอยคอต จากพวกกุเรช ให้ไปอยู่มุมหนึ่งของมักกะฮ์ไม่มีการปฏิสัมพันธ์กันเป็นระยะเวลานานถึงสามปี เขาเรียกว่าฮิซาร์บะนีฮาชิม ถูกกักตัว แต่เป็นกักตัวเป็นถ้ากักตัวถ้าในโรคในช่วงโควิดมันจะมีกักตัวที่บ้านกักตัวในชุมชนแต่ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดนบอยคอตกักตัวอยู่ในหุบเขา สามปี อาหารไม่มีจนกระทั่งต้องออกมาหาอาหารกินกลางคืนคลำอะไรบนทะเลทรายเจอตัวอะไรก็จับเอามาเข้าปากโดยที่ไม่ได้ดูแล้วว่าเป็นเป็นตัวอะไรเพราะไม่มีอาหารจะให้กิน สามปีหลังจากที่หมด การโดนบอยคอตอบูตอเลบผู้ซึ่งเคยให้ความช่วยเหลือท่านก็เสียชีวิตคอดีญะห์ภรรยาสุดที่รักของท่านก็เสียชีวิตปีแห่งความโศกเศร้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงประทานซูเราะฮ์ยูซุฟลงมาเป็นการปลอบใจท่าน น่าศึกษามากนะครับซูเราะห์นี้ มีอะไรหลายๆเรื่องที่จะทำให้เราได้เห็นว่า แม้ว่าเราจะเป็นเราจะเจอกับบททดสอบ อย่างไร นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องโควิดหรือเรื่องอะไรต่างๆนานาเนี่ย เราก็จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วก่อนหน้าเราก็เคยมีคนที่ถูกทดสอบเหมือนกับเรา หรืออาจจะหนักกว่าบททดสอบที่เราต้องโดนด้วยซ้ำไป นี่คือความสำคัญของ ซูเราะฮ์ยูซุฟ พี่น้องครับมีหลายมิติมากในซูเราะฮ์ยูซุฟเนี่ย เป็นซูเราะห์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาเล่าเรื่องของนบียูซุฟในหนึ่งซูเราะห์แบบจบทีเดียว เรื่องราวของนบีคนอื่นๆตัวอย่างเช่นเรื่องราวของนบีมูซาอาจจะถูกเล่าในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ซูเราะห์อัลอาราฟหรือซูเราะห์อัชชุอะเราะห์หลายที่ไม่จบ ในซูเราะห์เดียว เรื่องราวของนบีอาดัมก็เช่นเดียวกันเรื่องราวของนบีอิบราฮิมก็เช่นเดียวกันแต่เรื่องราวของยูซุฟอะลัยฮิสสลามเล่าจบทีเดียวในซูเราะห์ยูซุฟและไม่มีการทวนในซูเราะห์อื่นอีก นี่เป็นความพิเศษของมันนะครับมีหลายมิติมากถ้ามองถ้ามองในเรื่องของการทดสอบเนี่ย เริ่มตั้งแต่ อันดับแรกเลย ซุบฮานัลลอฮ์เราจะเห็นว่าเป็นการทดสอบในฐานะครอบครัว ครอบครัวของยะกูบบินอิสฮากบินอิบราฮิม ครอบครัวของยะกูบยูซุฟเป็นลูกของยะกูบ ยะกูบเป็นลูกของอิสฮากอิสฮากเป็นลูกของอิบราฮิม อะลัยฮิมุสศอลาตุวัสสลามเป็นครอบครัวที่สูงส่ง เป็นครอบครัวที่มีชาติตระกูลดีสูงส่งมากแต่พี่น้องครับ การทดสอบไม่ได้เลือกวงตระกูล แม้กระทั่งครอบครัวของนบีก็ยังโดนทดสอบ ทดสอบในวงตระกูลของนบีวงตระกูลที่สูงส่งอาจจะไม่เหมือนการทดสอบของคนที่ อยู่ในวงตระกูลธรรมดาธรรมดาชาวบ้านทั่วไป ทดสอบในวงตระกูลของยะกูบเนี่ย พ่อโดนทดสอบจากพฤติกรรมของลูก พี่น้องมีความอิจฉาริษยา พ่อรักลูกนะครับคนหนึ่งมากกว่ารักยูซุฟมากกว่าคนอื่นๆนิดหนึ่ง ก็เป็นบททดสอบอย่างหนึ่ง ลูกคนอื่นๆมีความรู้สึกที่ไม่ดี ในขณะที่พี่น้องก็รู้สึกอิจฉานี่คือบททดสอบที่อาจจะเกิดขึ้นภายในครอบครัวได้ บททดสอบในฐานะของยูซุฟเองเนี่ยเป็นบททดสอบของเด็กตัวเล็กๆเป็นน้อง ที่โดนพี่รังแก บางคนมีความเห็นว่าตอนที่นบียูซุฟถูกเอาไปทิ้งในบ่อร้างหรือว่าในบ่อน้ำเนี่ย อายุไม่ถึงยี่สิบ บางก็บอกว่าเจ็ดปีบางก็บอกว่าสิบปีบางก็บอกว่าสิบเจ็ดปี บททดสอบของเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ถูกพรากไปจากพ่อแม่ มีจริงไหมในสังคมของเราทุกวันนี้ไม่ว่าจะถูกพรากเพราะพ่อแม่เสียชีวิต หรือถูกพรากเพราะโดนจับไปทำอะไรก็แล้วแต่ มันเคยมีมาก่อนเราจะได้เห็นเรียนรู้เราจะได้เรียนรู้บททดสอบเหล่านี้ แล้วยูซุฟอยู่ได้อย่างไรในบ่อน้ำแล้วสุดท้ายอัลเลาะห์ตะอาลาให้ความช่วยเหลือยูซุฟอย่างไร สาม บททดสอบของพ่อที่ต้องสูญเสียลูกสุดที่รักไปนบียะกูบอะลัยฮิสสลามต้องเสียใจกับการที่ยูซุฟไม่อยู่กับท่านนานมาก มีขิลาฟกันเยอะไม่มีสายรายงานที่ถูกต้องว่ากี่ปีแต่ในรายงานของบันิอิสราเอลอิสราเอลียะเนี่ยอิบนุกะซีรบอกว่า นะครับ อิสราเอลียะก็คือเรื่องเล่าจากบันิอิสราเอลซึ่งมันไปยึดติดยึดถือไม่ได้เนี่ยบางเรียบางริวายัตบอกว่ามีความยาวนานถึงแปดสิบปี แปดสิบปียะกูบไม่ได้เจอยูซุฟ ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ อัลลอฮุอักบัร แล้วก็บททดสอบของลูกจ้างยูซุฟ หลังจากที่ถูกเอาไปที่อียิปต์ ถูกไปขายเป็นทาสเป็นลูกจ้างแล้วโดนนายจ้างข่มเหงรังแก โดนนายจ้างข่มเหงรังแกบททดสอบในฐานะที่เป็นเด็กหนุ่ม ที่มีรูปร่างสวยงามมีหน้าตาดีแล้วผู้หญิงเนี่ยมานะมาชอบมาหลงไหล มีไหมในยุคปัจจุบันนี้ยูซุฟโดนทดสอบเรื่องนี้โดนทดสอบด้วยผู้หญิง และบททดสอบของซุไลคอ บททดสอบของผู้หญิงที่ไปหลงไหลเด็กผู้ชายซึ่งเป็นลูกจ้างของตัวเองอีก บททดสอบของคนที่เป็นสามีที่ภรรยากำลังคิดจะนอกใจ มีระบุเนี่ยอยู่ในซูเราะห์นี้เลย สามีภรรยากำลังจะนอกใจเป็นบททดสอบที่เราได้เห็นในซูเราะฮ์ยูซุฟ บททดสอบของนายจ้างที่ไม่ให้ความยุติธรรมกับลูกจ้าง หลังจากที่จะตัดสินคดีรู้แล้วว่าความจริงเป็นยังไงภรรยาของตัวเองเป็นคนผิดแต่สุดท้าย เจ้าบ้านก็ยังเอายูซุฟไปไปขังคุก อยู่ในคุกในฐานะลูกจ้างไม่ได้รับความยุติธรรมจากนายจ้างต้องไปเข้าคุก และพอเข้าคุกมีเพื่อน ที่อยู่ในคุกด้วยกันช่วยเหลือเพื่อนคนหนึ่งสุดท้ายบททดสอบของเพื่อนที่ถูกเพื่อนทรยศ ยูซุฟบอกกับคนหนึ่งที่บอกว่าจะจะได้ออกจากคุกเนี่ยช่วยบอกเรื่องราวของฉันให้กับเจ้าเมืองได้ฟังหน่อย สุดท้าย พอเพื่อนของยูซุฟเนี่ยได้ออกจากคุกจริงๆกลับลืมเรื่องราวของยูซุฟไม่ได้บอก ไม่ได้บอกให้เจ้าเมืองรู้ว่ามี คนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมอยู่ในคุกต้องอยู่ในคุกต่อไปอาจจะไม่ใช่คำว่าทรยศหรือหักหลังแต่อาจจะลืมลืมบุญคุณของเพื่อนเราเคยเป็นไหมเราเคยช่วยเพื่อนและสุดท้ายเพื่อนก็ลืมเรา นี่คือบททดสอบของยูซุฟอะลัยฮิสสลาม ออกจากคุกไปแล้วก็ยังมีบททดสอบว่า จะไปทำหน้าที่อย่างไรเริ่มดีขึ้นแต่ก็มีบททดสอบว่าจะใช้ความรู้อย่างไรในการที่จะบริหารได้รับหน้าที่ได้รับตำแหน่งใหญ่โตในบ้านเมือง บททดสอบของประชาชนทั่วไปในยุคของนบียูซุฟมีความแห้งแล้งอดอยากเกิดขึ้น ยาวนานหลายปี ผู้บริหารบ้านเมือง ยูซุฟในฐานะผู้ดูแลกระทรวงการคลัง ในเวลานั้นจัดการอย่างไรให้ประชาชนสามารถฟันฝ่าวิกฤตความอดอยากและแห้งแล้งเป็นปีๆได้ นี่คือบททดสอบของคนที่จะทำงาน และ ไม่ใช่แค่บริหารเฉพาะในประเทศของตัวเอง ยังสามารถที่จะแบ่งปัน อาหารของตัวเองให้กับคนในเมืองอื่นได้ด้วย เวลาที่เกิดความอดอยากแห้งแล้งบางทีเราอยากจะเก็บเอาไว้กินคนเดียว แต่ยูซุฟทำได้ยังไง สามารถที่จะแบ่งปันเพราะว่าพี่น้องของยูซุฟสุดท้ายก็มาขอความช่วยเหลือจากยูซุฟแล้วก็แบ่งให้ บททดสอบของนบียะกูบ สุดท้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่านบียะกูบเนี่ยโดนทดสอบหนักมากในสุเราะห์นี้ บางคนบอกว่าการทดสอบของนบียะกูบอะลัยฮิสสลามเนี่ยมีความหนักหนากว่าของนบีอายูบด้วยซ้ำไป ใครที่อยากจะดูว่านบียะกูบมีความอดทนอย่างไรความอดทนที่แท้จริง ในการเผชิญกับบททดสอบเป็นอย่างไรให้ไปเรียนรู้ความอดทนของนบียะกูบอะลัยฮิสสลามในสูเราะฮ์ยูซุฟมีอายัดที่เราชอบยกอ้างอยู่สองสองที่เป็นเป็นท่อนที่ เหมือนกันเลย นั่นก็คืออายัดที่เราได้ยินบ่อยฟะซับรุนญะมีล ฟะซับรุนญะมีล เป็นคำพูดของยะกูบอะลัยฮิสสลาม มีสองครั้ง ครั้งแรกตอนที่ยูซุฟหายตัวไป ฟะซับรุนญะมีลวัลลอฮุลมุสตะอานุอะลามาตะซิฟูนในอายะที่สิบแปด ครั้งที่สองหลังจากบุญยามิน ถูกกักตัวแล้วพี่น้องก็ไม่ได้เอาบุญยามินน้องของยูซุฟกลับมาอบียะกุบก็บอกพูดกับอีกครั้งหนึ่งว่าเอ้าอีกรอบหรือ รอบที่แล้วยูซุฟหายไปยังไม่กลับตอนนี้น้องชายของยูซุฟก็หายไปอีกแล้วหรือ ฟะซับรุนญะมีลอีกครั้ง ไม่เป็นไรฉันจะอดทนให้ดีฉันจะอดทนอย่างสวยงามที่สุดพี่น้องครับความอดทนมันมีหลายระดับแต่ความอดทนของยะกูบอะลัยฮิสสลามเป็นระดับที่บางทีเราอาจจะเข้าไม่ถึงเป็นการอดทนที่สวยงามอะไรคือการอดทนที่สวยงามกลับไปดูในซูเราะห์ยูซุฟที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดถึงความอดทนของท่านนบียะกูบอะลัยฮิสสลามบารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีมวะนะฟะอะนีวะอียากุมบิมาฟีฮิมินัลอายาติวะซิกริลฮะกีมวะตะกับบะลมินนีวะมินกุมติลาวะตะฮูอินนะฮูฮุวัสซะมีอุลอาลีมอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله وحده أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون พี่น้องครับไม่พอที่จะเล่าเรื่องราวของซูเราะฮ์ยูซุฟในช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่สุดท้ายอัลเลาะห์ตะอาลาก็สรุปในตอนท้ายของซูเราะห์นี้ว่า لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ในเรื่องราวของบรรดานบีในเรื่องราวของยูซุฟและนบีคนอื่นๆนั้น อิบเราะห์มีบทเรียนสำหรับคนที่มีปัญญา ดังนั้น เรา สำคัญมากที่จะต้องหันมา รับบทเรียนจากเรื่องราวต่างๆเหล่านี้จากคัมภีร์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันไม่ใช่เรื่องเล่าปรัมปราหรือเหมือนนิทานที่เราใช้เล่าให้เด็กฟังมากานะหะดีซันยุฟตะรอไม่ใช่เรื่องที่กุขึ้นมาเองวะลากินตัศดีกัลลซีบัยนะยะดัยวะตัฟซีลกุลชัย วะฮุดันวะเราะห์มะตันลิกอมินยุมินูนแต่อัลกุรอานเนี่ยเป็นความจริงเป็นการแจกแจงรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นสำหรับเราและเป็นทางนำเป็นความเมตตาสำหรับคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอิบนุลกัยยิมเราะฮิมะฮุลลอฮ์ได้พูดถึงซูเราะฮ์ยูซุฟว่า วะฟีฮาซิฮิลกิศซะมินัลอิบรวัลฟะวาอิดวัลฮิกะมิมายะซีดุอะลาอัลฟิฟาอิดะติน ในซูเราะฮ์ยูซุฟเนี่ยมีทั้งบทเรียนมีทั้งคำสอนมีทั้งฮิกมะห์มีทั้งหลายๆเรื่องเนี่ยนับแล้วมากกว่า หนึ่งพัน ประการ อัลลอฮฺอักบัรเมื่อกี้เรานับได้ประมาณสิบ ด้วยความอ่อนแอของเราอุลามะบางท่านนับได้เป็นพันบทเรียนจากซูเราะห์นี้พี่น้อง ยิ่งใหญ่ขนาดไหน เพราะฉะนั้น บทเรียนไม่ว่าจะเป็นบทเรียนแห่งการทดสอบความอดทนเมื่อต้องถูกทดสอบ ความการใช้สติ เวลาที่เจอเรื่องหนักๆหรือการใช้ความรู้เหมือนที่นบียูซุฟใช้ความรู้ในการจัดการช่วงวิกฤต และสุดท้ายการขอบคุณ เมื่อทุกอย่างจบลง เรื่องมัน happy ending สุดท้าย happy ending ท่านนบียูซุฟได้กลายเป็นเจ้าเมืองแล้วก็พ่อแม่ก็ได้มาอยู่แล้วนบียูซุฟก็ได้ขอบคุณ อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราอย่าเป็นคนที่ เหมือนกับเวลาที่เกิดวิกฤตแล้วไม่รู้จักจะเข้าหาอัลลอฮ์ อันนี้น่าจะเป็นบทสรุปของของส่วนตัวของเราเอง เรื่องราวของนบียูซุฟนี่ชัดเจนมากว่ามีสติตลอดตั้งแต่ต้นเรื่องจนถึงจบเรื่องเนี่ยนบียะกุบเป็นตัวอย่างที่ดีว่า มีความผูกพันกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในช่วงที่มีความจำเป็นต่อพระองค์เราต้องยิ่งเข้าใกล้พระองค์ให้มากที่สุด บางทีเวลาที่เราสบายเรารู้สึกว่าเราอยู่กับอัลลอฮ์แต่พอเราไม่สบายเรากลับลืมพระองค์อันนี้ก็มีเหมือนกัน มันมีทั้งสองแบบบางคนตอนที่ลำบากนึกถึงอัลลอฮ์ตอนสบายลืมอัลลอฮ์แต่บางคนตอนสบายทำอิบาดะห์อย่างดีดุอาอย่างดีหรือนู่นนี่นั่นอย่างดีแต่พอไม่สบายบ่นด่าอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ้นหวังลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีมลายัสอะมุลอินซานมินดุอาอิลค็อยรวะอิมมัสซะฮุชชัรฟะยะอูซุนกะนูตอัลลอฮ์ตะอาลาตำหนิคนแบบนี้อัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่ามนุษย์นั้นเวลาที่เจอเรื่องดีๆนี่โอ้โหไม่เคยสิ้นหวังเวลาที่ได้กำไรในชีวิต เวลาที่ทำมาค้าขายขึ้นโอ้โหฮึกเหิม แต่เวลาที่อัลลอฮ์ตะอาลาทดสอบด้วยการขาดทุนบ้างเจออุปสรรคบ้างเริ่มตีโพยตีพายวะลอียาซุบิลลาฮิมินซาลิกไม่ใช่นิสัยของคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้ามีพฤติกรรมเช่นนี้ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้พระองค์ทำให้เรามีจิตใจที่เข้มแข็งต่อไปเพื่อที่จะได้ฟันฝ่าวิกฤต ช่วงที่เราต้องเจอกับบททดสอบไม่ว่าจะเป็นบทสอบส่วนตัวในครอบครัวในสุในสังคมในชุมชนหรือในระดับโลกให้เราได้เชื่อมั่นว่าอัลลอฮ์ตะอาลานั้นยังคงเฝ้ารับฟังความลำบากของเราและพระองค์จะทรงช่วยเหลือเราอย่างแน่นอนถ้าเราเป็นผู้ศรัทธาต่อพระองค์บิอิซนิฮิซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลิอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลิอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตอัลอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาตอัลลอฮุมะأعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.